เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางทีเรา ประโคมใส่ปุ๋ยไปตั้งเยอะแยะเลย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่เป็นอย่างที่คิด ต้นไม้ก็ยังดูไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ หรือให้ผลผลิตน้อยกว่าที่คาดไว้ ปัญหานี้เป็นอะไรที่คลาสสิกมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนปลูกต้นไม้ในกระถางเล็ก ๆ หรือเกษตรกรที่ทำเป็นไร่ใหญ่ ๆ วันนี้เราจะลองเปลี่ยนมุมมองกันครับ เราจะไม่ได้แค่มาดูว่าให้อะไรกับพืช แต่เราจะพยายาม คิดแบบพืชดูบ้าง ว่าจริง ๆ แล้วพืชต้องการอะไร แล้วก็ต้องการเมื่อไหร่ โดยเราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากชุดบทความในนิตยสารอาชีพ เพื่อถอดรหัสความต้องการของพืช แล้วก็หาวิธีตอบสนองให้ตรงจุดที่สุดครับ
เป็นการเปิดประเด็นที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าหัวใจของการให้ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย คือการเข้าใจว่ามันไม่ใช่แค่การให้ แต่เราต้องให้เป็น ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ จะพาเราไปสำรวจหลักๆ เลยก็น่าจะสัก 3 เรื่อง เรื่องแรกก็คือสารอาหารที่จำเป็นสำหรับพืช มีกี่กลุ่มอะไรบ้าง เหมือนไปทำความรู้จักเมนูอาหารของพวกมัน เรื่องที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องความต้องการสารอาหารที่เปลี่ยนไปตามช่วงวัย เหมือนคนเราที่ตอนเด็กกับตอนโตก็กินอาหารไม่เหมือนกัน และสุดท้ายเราจะสรุปทุกอย่างลงในหลักการที่นำไปใช้ได้จริงที่เรียกว่า 4 ถูก เพื่อให้การให้ปุ๋ยเราเกิดประโยชน์สูงสุดไม่เสียเปล่าค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มจากการทำความเข้าใจเมนูอาหารของพืชกันก่อนเลย คือปกติเวลาเรานึกถึงปุ๋ย เราก็มักจะนึกถึง NPK แต่จริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าคนเราไม่ได้ต้องการแค่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน แต่ยังต้องการวิตามินกับแร่ธาตุอื่น ๆ ด้วย
ใช่เลยค่ะ การเปรียบเทียบนั้นเห็นภาพชัดเจนมาก ถ้าเราแบ่งตามปริมาณที่พืชต้องการจากมากไปน้อยนะคะ จะแบ่งได้เป็น 3 กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกคือกลุ่มธาตุอาหารหลัก หรือ macronutrients กลุ่มนี้คือกลุ่มที่พืชต้องการในปริมาณที่มากที่สุด ถ้าขาดไปจะส่งผลกระทบต่อการเติบโตอย่างรุนแรงเลย ซึ่งก็คือสามทหารเสือที่เราคุ้นเคยกันดี ไนโตรเจน N ฟอสฟอรัส P แล้วก็โพแทสเซียม K ค่ะ
อ่าฮะ NPK ที่เราเห็นบนถุงปุ๋ยนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าจะให้เห็นภาพลึกไปกว่านั้น ลองนึกภาพว่าการสร้างพืชคือการสร้างโรงงานนะคะ ไนโตรเจน N ก็เปรียบเสมือนอิฐ หรือโครงสร้างหลักทั้งหมดที่ใช้สร้างตัวอาคารโรงงาน นั่นก็คือลำต้นกิ่งแล้วก็ใบ ส่วนฟอสฟอรัส P จะเหมือนกับระบบไฟฟ้าและเครื่องจักร เป็นตัวให้พลังงานจุดประกายให้โรงงานเริ่มเดินเครื่องการผลิต หรือในที่นี้ก็คือการออกดอกติดผล ส่วนโพแทสเซียม K ก็คือผู้จัดการฝ่ายควบคุมคุณภาพและโลจิสติกค่ะ ที่คอยดูแลให้สินค้าที่ผลิตออกมา ก็คือผลผลิต มีคุณภาพดีเยี่ยม ทั้งขนาด น้ำหนัก รสชาติ และส่งออกไปได้อย่างสมบูรณ์
โอ้โห พอเปรียบเทียบแบบนี้เข้าใจหน้าที่ของแต่ละตัวชัดขึ้นเยอะเลยครับ จากที่เคยจำแค่ N บำรุงใบ P บำรุงดอก K บำรุงผล ตอนนี้เห็นเป็นกระบวนการเลย แล้วอีกสองกลุ่มที่เหลือล่ะครับ เป็นยังไง
กลุ่มถัดมาคือกลุ่มธาตุอาหารรองค่ะ หรือ secondary nutrient พืชต้องการในปริมาณน้อยกว่ากลุ่มแรก แต่ก็ยังสำคัญมากขาดไม่ได้ ประกอบด้วยแคลเซียม แมกนีเซียม แล้วก็กำมะถัน พวกนี้เปรียบเหมือนทีมซ่อมบำรุงในโรงงานที่คอยดูแลให้ระบบต่างๆทำงานได้อย่างราบรื่น และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มจุลธาตุหรือ micronutrients กลุ่มนี้พืชต้องการในปริมาณที่น้อยแต่ขาดไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ มีทั้งหมด 8 ธาตุ เช่น เหล็ก สังกะสี โบรอน เปรียบได้กับน้ำมันหล่อลื่น หรือน็อตตัวเล็กๆ ในเครื่องจักร ถึงจะต้องการน้อย แต่ถ้าขาดไปเครื่องจักรก็อาจจะพังได้เลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ยังไม่รวมพื้นฐานที่สำคัญที่สุดนะคะ นั่นก็คือคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน ที่พืชได้มาจากน้ำและอากาศอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเหมือนที่ดินและอากาศรอบๆโรงงานค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าการจะสร้างโรงงานที่แข็งแรงแล้วก็ผลิตของดีได้เนี่ย ต้องมีองค์ประกอบครบทุกส่วนจริง ๆ ทีนี้มันมีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากคือเรื่องของเวลา สมมุติว่าผมมีวัสดุครบทุกอย่างแล้ว ทั้งอิฐ เครื่องจักร ทีมงาน แต่ถ้าผมส่งของไปผิดจังหวะ มันก็คงจะวุ่นวายน่าดูใช่ไหมครับ พืชก็คงเหมือนกัน
เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ Timing is everything การให้ธาตุอาหารถูกตัว แต่ผิดเวลา ก็อาจให้ผลเสียมากกว่าผลดีด้วยซ้ำ โดยทั่วไปเราสามารถแบ่งชีวิตพืชออกเป็น 2 ช่วงใหญ่ ๆ ที่มีความต้องการธาตุอาหารหลักแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ช่วงแรกคือช่วงเจริญวัย หรือ vegetative phase พูดง่ายๆว่าเป็นช่วงสร้างการเติบโต เปรียบเหมือนวัยเด็กถึงวัยรุ่น ที่เป้าหมายหลักคือการสร้างร่างกายให้ใหญ่โต แข็งแรง มีลำต้นที่สูงใหญ่ มีใบเยอะๆ เพื่อสังเคราะห์แสง
ช่วงที่กำลังสร้างตัวโรงงานให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยใช้ไนโตรเจน หรือ N ที่เป็นอิฐเป็นหลักถูกต้องไหมครับ
โอโอเอ๊ะเลยค่ะ ในช่วงนี้พระเอกคือไนโตรเจน N อย่างไม่ต้องสงสัย การให้ไนโตรเจนอย่างเพียงพอจะทำให้พืชโตเร็วใบเขียวเข้ม แข็งแรง พร้อมที่จะเป็นโรงงานผลิตที่มีประสิทธิภาพ แต่พอพืชโตเต็มที่แล้ว มันก็จะเปลี่ยนเป้าหมายค่ะ เข้าสู่ช่วงที่ 2 คือช่วงการเจริญพันธุ์ หรือ reproductive phase หรือวัยเจริญพันธุ์ ที่พืชจะเริ่มเปลี่ยนจากการสร้างขนาดมาเป็นการสืบพันธุ์ หรือก็คือการออกดอกและสร้างผลผลิตนั่นเองค่ะ
แต่ในความเป็นจริง ผมสังเกตว่าพืชบางชนิด มันดูเหมือนจะทำทุกอย่างไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างเช่น มะเขือเทศ หรือพริก ที่ต้นเดียวมีทั้งใบใหม่ออกมา มีดอกกำลังบาน แล้วก็มีผลที่กำลังโต แบบนี้เราจะแบ่งช่วงวัยของมันยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นั่นคือความซับซ้อนในทางปฏิบัติ พืชอย่างมะเขือเทศหรือพริก ที่เราเรียกว่ามีการติดผลต่อเนื่องหรือ indeterminate เนี่ย มันจะอยู่ในทั้งสองโหมดพร้อม ๆ กัน ดังนั้นการให้ปุ๋ยจึงต้องสมดุลค่ะ คือยังต้องให้ไนโตรเจน N อยู่เพื่อเลี้ยงลำต้นและใบใหม่ ๆ ที่แตกออกมา แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเพิ่มสัดส่วนของฟอสฟอรัส P เพื่อกระตุ้นการออกดอกชุดใหม่ และโพแทสเซียม K เพื่อขยายขนาดและคุณภาพของผลที่ติดอยู่ มันเหมือนการบริหารโรงงานที่ทั้งขยายพื้นที่และเดินเครื่องผลิตไปพร้อม ๆ กัน ต้องดูแลทุกส่วนให้ดีค่ะ
แสดงว่า P กับ K จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในช่วงนี้สินะครับ P คือระบบไฟฟ้าที่เปิดสวิตช์การผลิต และ K คือผู้จัดการคุณภาพที่คอยดูแลผลผลิต
ใช่เลยค่ะ ฟอสฟอรัส P จะเป็นตัวส่งสัญญาณให้พืชเริ่มสร้างตาดอก ช่วยให้ติดดอกได้ดี ส่วนโพแทสเซียม K จะรับช่วงต่อในการบำรุงผลโดยตรง ช่วยลำเลียงน้ำตาลและแป้งไปสะสมที่ผลทำให้ผลใหญ่ขึ้น มีน้ำหนักดีขึ้น รสชาติหวานขึ้น ซึ่งถ้าเราให้ปุ๋ยผิดจังหวะ เช่นยังคงให้ไนโตรเจนสูงๆ ในช่วงที่พืชควรจะออกดอก ผลที่ตามมาก็คืออาการบ้าใบค่ะ
บ้าใบ เป็นยังไงครับ
ก็คือพืชจะเอางบประมาณทั้งหมดไปลงกับการสร้างอิฐ หรือก็คือใบกับกิ่งก้านทำให้เราได้ต้นไม้ที่เขียวชอุ่มสวยงามมาก แต่กลับไม่มีดอกไม่มีผลเลยสักนิด ดิฉันเคยเจอกับตัวเองเลยค่ะ ปลูกพริกในกระถาง อัดปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูงไปเยอะมาก เพราะอยากให้ต้นมันใหญ่ ๆ ผลคือได้พุ่มพริกที่สวยที่สุดในซอย แต่เก็บพริกได้ไม่ถึง 10 เม็ดเพราะมันไม่ยอมออกดอก มันคือตัวอย่างคลาสสิกของการให้ปุ๋ยผิดเวลาเลยค่ะ
โอ้โห เห็นภาพเลยครับ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ สรุปคือเรารู้แล้วว่าเพื่อต้องการอะไร เราต้องการเมื่อไหร่ แต่ปัญหาต่อไปที่ผมว่าทุกคนต้องเจอคือ พอไปยืนอยู่หน้าชั้นขายปุ๋ยจริง ๆ มันมีสูตรเต็มไปหมดเลย 16 16 16 8 24 24 46 00 มันดูน่าสับสนไปหมด จากข้อมูลที่เรามีมันมีหลักการง่าย ๆ ที่จะช่วยเราตัดสินใจในสถานการณ์แบบนี้ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ แล้วมันเป็นหลักการสากลที่สำคัญมาก เรียกว่าหลักการ 4 ถูก หรือ the Four Rights Framework ซึ่งจะช่วยให้เรานำความรู้ทั้งหมดมาปรับใช้ได้อย่างเป็นระบบ เรามาเริ่มจากข้อแรกกันเลยนะคะ 1. ถูกสูตรค่ะ
ก็คือการเลือกตัวเลข NPK ให้ถูกต้องใช่ไหมครับ อย่างที่คุยกันว่าช่วงต้นก็เลือกสูตรที่ N หรือตัวเลขข้างหน้าสูงๆ พอจะเอาดอกเอาผลก็เลือกสูตรที่ P กับ K หรือตัวกลางกับตัวท้ายสูง
หลักการเป็นแบบนั้นเลยค่ะ ตัวเลขเหล่านั้นคือ สูตรปุ๋ย ซึ่งบอกเปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนักของธาตุอาหารหลักที่มีอยู่ เช่น ปุ๋ยสูตร 4 ต่อ 18 ต่อ 18 หมายความว่าในปุ๋ย 100 กิโลกรัม จะมีเนื้อไนโตรเจน N อยู่ 4 กิโลกรัม ฟอสฟอรัสที่เป็นประโยชน์ P 18 กิโลกรัม และโพแทสเซียมที่ละลายน้ำได้ K 18 กิโลกรัม การเลือกสูตรที่เหมาะสมกับชนิดพืชและช่วงวัยคือหัวใจข้อแรกเลย แต่ถ้าจะให้แม่นยำที่สุด โดยเฉพาะกับการทำเกษตรแปลงใหญ่ การนำดินไปตรวจวิเคราะห์จะดีที่สุดค่ะ เพราะเราจะได้รู้ว่าในดินของเรามีทุนเดิมอยู่เท่าไหร่ และขาดอะไร จะได้เติมเข้าไปได้ตรงจุด ไม่ต้องเดาสุ่ม
พอเลือกสูตรที่ถูกได้แล้วก็มาถึงข้อที่ 2 2 ถูกอัตรา ผมเดาว่านี่คือเรื่องของปริมาณ เพราะเคยได้ยินว่าใส่ปุ๋ยมากไปก็ไม่ดี
ถูกต้องค่ะ ถูกอัตราคือการใช้ปุ๋ยในปริมาณที่เหมาะสม หลายคนมักจะคิดว่ายิ่งเยอะยิ่งดี ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์การให้ปุ๋ยน้อยเกินไป ผลก็ชัดเจนคือพืชไม่โต แต่การให้มากเกินไปนี่อันตรายกว่าที่คิดนะคะ นอกเหนือจากจะสิ้นเปลืองเงินแล้ว ยังอาจทำให้เกิดภาวะปุ๋ยเป็นพิษ หรือที่เรียกว่า fertilizer burn ได้
Fertilizer burn มันเกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ครับ ใบมันจะไหม้จริง ๆ หรือครับ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ ปุ๋ยเคมีส่วนใหญ่อยู่ในรูปของเกลือ เมื่อเราใส่ปุ๋ยลงไปในดินมากเกินไป ความเข้มข้นของเกลือรอบๆ รากพืชจะสูงกว่าในเซลล์ราก ตามหลักออสโมซิส น้ำจะเคลื่อนที่จากที่ที่มีความเข้มข้นต่ำก็คือในราก ไปยังที่ที่มีความเข้มข้นสูงหรือนอกราก ผลก็คือปุ๋ยจะดูดน้ำออกจากรากพืชทำให้พืชขาดน้ำอย่างรุนแรงทั้งๆที่ดินยังชื้นอยู่ อาการที่แสดงออกมาคือใบจะเริ่มเหลืองจากขอบใบ แล้วก็ไหม้เป็นสีน้ำตาล เหมือนโดนไฟลวกเลยค่ะ
โอ้โหกลายเป็นว่าเราตั้งใจจะบำรุงแต่กลับไปทำให้พืชขาดน้ำเสียอย่างนั้น แล้วอย่างนี้หลักการข้อที่ 3 คืออะไรครับ เรามีถูกสูตร ถูกอัตราแล้ว
ข้อที่ 3 คือ 3 ถูกเวลาค่ะ ซึ่งก็คือการนำความรู้เรื่องช่วงวัยของพืชที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้มาใช้จริงอย่างเคร่งครัด มันคือการให้ปุ๋ยในจังหวะที่พืชต้องการธาตุอาหารนั้นๆ พอดี อย่างที่เล่าเรื่องต้นพริกบ้าใบไปนั่นคือตัวอย่างของการให้ปุ๋ยถูกสูตร คือสูตรสำหรับบำรุงใบ แต่ผิดเวลาคือให้ในช่วงที่ควรจะออกดอก การให้ปุ๋ยที่ถูกเวลาจึงเป็นการทำงานร่วมกันที่ลงตัวระหว่างเรากับพืชค่ะ
ครับ และข้อสุดท้ายของหลักการ 4 ถูกก็คือ 4 ถูกวิธี อันนี้หมายถึงอะไรครับ ใช่เรื่องการฝังกลบหรือการโรยบนดินหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ถูกวิธีจะครอบคลุมเรื่องนั้น และยังรวมถึงการเลือกประเภทของปุ๋ยให้ถูกกับการใช้งานด้วย โดยหลักๆ จะมีปุ๋ยทางดินที่ออกแบบมาให้รากดูดซึมเป็นหลัก กับปุ๋ยทางใบที่ออกแบบมาให้พืชดูดซึมสารอาหารผ่านทางปากใบได้อย่างรวดเร็ว
แล้วเราจะเลือกใช้อันไหนเมื่อไหร่ครับ การให้ปุ๋ยทางใบนี่มันเหมือนเป็นการให้เครื่องดื่มชูกำลังกับพืชหรือเปล่าครับ แบบว่าเห็นผลเร็ว
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีค่ะ ปุ๋ยทางใบหรือ foliar feeding มีข้อดีคือพืชสามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วมาก มักจะใช้ในกรณีที่ต้องการแก้ไขอาการขาดธาตุอาหารบางอย่างแบบเร่งด่วน หรือใช้เสริมในช่วงที่พืชมีความต้องการสารอาหารสูงเป็นพิเศษ เช่นช่วงติดผลอ่อน แต่เราไม่สามารถใช้ปุ๋ยทางใบแทนปุ๋ยทางดินได้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าพืชต้องการธาตุอาหารหลักในปริมาณมาก ซึ่งการให้ทางใบอย่างเดียวไม่เพียงพอ ดังนั้นปุ๋ยทางดินยังคงเป็นการให้อาหารมื้อหลัก ส่วนปุ๋ยทางใบเป็นเหมือนอาหารเสริมหรือยาที่ให้เมื่อจำเป็น การเลือกใช้อย่างถูกวิธีจึงจะช่วยให้พืชได้รับสารอาหารเต็มที่และไม่เกิดความเสียหายค่ะ
ชัดเจนมากครับ ทั้ง 4 ถูก ถูกสูตร ถูกอัตรา ถูกเวลาและถูกวิธี เป็นกรอบความคิดที่สมบูรณ์แล้วนำไปใช้ได้จริงเลย หลักการพวกนี้เป็นเหมือนคู่มือสากลเลยนะครับ แต่ในแหล่งข้อมูลที่เราดูมาจากนิตยสาร Achieve ยังมีการพูดถึงผลิตภัณฑ์หรือโซลูชันสมัยใหม่ ที่ออกมาเพื่อช่วยให้การประยุกต์ใช้หลักการพวกนี้ง่ายขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในบทความมีไออ้างอิงถึงผลิตภัณฑ์บางตัวที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นตัวช่วยสำหรับเกษตรกรในยุคปัจจุบัน อย่างเช่น NutriPlan AG และ AG Plus ที่ถูกระบุว่าเป็นเหมือนทีมแพทย์ฉุกเฉิน ที่เข้าไปช่วยพืชในสภาวะวิกฤต เช่น ตอนที่พืชเจออากาศร้อนจัด แล้งจัด หรือน้ำท่วมขัง ซึ่งเป็นสภาวะที่พืชเกิดความเครียดแล้วก็ดูดซึมอาหารได้ไม่ดี นอกจากนี้ยังมี NutriPlan Soil Plus ที่ถูกกล่าวถึงในฐานะผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาดูแลบ้านของพืช คือช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินและส่งเสริมการทำงานของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการดูดซึมปุ๋ยที่เราใส่ลงไปอีกทีหนึ่ง รวมถึงมีการกล่าวถึง Apsa80 ว่าเป็นสารเสริมประสิทธิภาพที่มักใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์กลุ่ม NutriPlant เพื่อให้การทำงานสมบูรณ์ขึ้นค่ะ
ซึ่งก็มีข้อควรระวังทางกฎหมายที่ต้องแจ้งให้ทราบด้วย
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ ตามข้อมูลที่ระบุไว้ในบทความ ระบุว่า ผลิตภัณฑ์ NutriPlant เหล่านี้จัดเป็นปุ๋ยเคมี ตามพระราชบัญญัติปุ๋ย พศ 2550 ดังนั้นสำหรับนักธุรกิจแอมเวย์สามารถซื้อไปเพื่อใช้ในการเกษตรของตัวเองได้ แต่จะนำไปจำหน่ายหรือขายต่อไม่ได้ หากไม่มีใบอนุญาตจำหน่ายปุ๋ย ซึ่งหากฝ่าฝืนก็จะมีโทษตามกฎหมาย นี่เป็นข้อมูลสำคัญโดยตรงจากแหล่งข้อมูลที่เราต้องเน้นย้ำให้ชัดเจนค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ วันนี้เราได้เจาะลึกกันตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงการใช้งานจริงเลยนะครับ ถ้าให้ผมลองสรุปในมุมมองของตัวเองดู เหมือนว่าหัวใจของมันไม่ใช่แค่การท่องจำว่าต้องใส่อะไร แต่เป็นการเปลี่ยนมุมมองมาเป็นการพูดคุยกับพืชทำความเข้าใจว่าในแต่ละช่วงชีวิตมันต้องการอะไร แล้วเราก็ตอบสนองมันด้วยหลักการ 4 ถูก คือเลือกอาหารให้ถูกสูตร ปรุงในปริมาณที่ถูกอัตรา เสิร์ฟในเวลาที่มันหิวพอดี หรือก็คือถูกเวลา และเสิร์ฟด้วยวิธีที่ถูกต้อง
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ นั่นคือแก่นของเรื่องทั้งหมดเลย แต่จากข้อมูลที่เราดูกัน มีประโยคนึงที่น่าสนใจมากค่ะ ในบทความระบุไว้ว่า เมื่อพืชมีอาการขาดธาตุอาหาร มักมีอาการบ่งบอกก่อนที่จะส่งผลให้ผลผลิตของคุณตกต่ำ ซึ่งมันทำให้ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ ว่านอกจากการทำตามหลักสี่ถูก ซึ่งเป็นการดูแลเชิงป้องกันแล้ว เราจะฝึกฝนทักษะการเป็นนักสืบหรือการสังเกตภาษาของพืชได้อย่างไร พืชกำลังพยายามบอกอะไรเราผ่านสีของใบที่เริ่มซีด หรือเข้มผิดปกติ ผ่านใบที่ม้วนงอหรือยอดที่ไม่ยอมโต และที่สำคัญกว่านั้นคือ เราจะตอบสนองต่อสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าเหล่านั้นได้ทันท่วงที ก่อนที่ความเสียหายจะบานปลายได้อย่างไรคะ